สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลซูบิเมนดี้ 51.5 ล้านปอนด์แต่ไม่พอแค่นี้นะฮะพร้อมเล็งอาเรียนราบิโอนเสริมทัพแดนกลางแบบฟรีค่าตัวอีก ลิเวอร์พูลไม่หยุดแค่มาตินซูบิเมนดี้จริงๆนะฮะแต่ยังอยากได้อีกโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปที่อาเรียนราบิโอนเพื่อเสริมทัพตำแหน่งแดนกลางอีกด้วย ล่าสุดมีข่าวรายงานมาว่าลิเวอร์พูลใกล้ตกลงที่จะจ่ายค่าสัญญาจำนวน 51.5 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวซูบิเมนดี้มาจากเรอัลโซเซดัดแม้ว่าทีมดังจากสเปนจะพยายามรั้งตัวเอาไว้สุดฤทธิ์แต่ดูเหมือนว่าจะต้านไม่อยู่นอกจากนี้แล้วยังมีข่าวว่าอาร์เนอ สล็อตยังอยากได้ตัวอาเรียนราบิโอนอดีตแข้งยูเว่มาเสริมทัพมาเสริมแกร่งอีกคนเพราะเชื่อว่าประสบการณ์ของเขาจะช่วยทีมเยอะๆแต่ถ้าได้ทั้งสองคนนี้มาสล็อตอาจจะปล่อยวัตรุเอนโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซูบิเมนดี้นะครับเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ได้อย่างเชี่ยวชาญส่วนอาเรียนราบิโอนก็เล่นได้ทั้งเบอร์ 6 และเบอร์ 8 แถมยังมีความสูงอีกด้วยช่วยมงในกรอบเขตโทษได้ดีนะฮะ ถึงแม้เอนโดจะทำผลงานได้ดีให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นอาจถึงเวลาแล้วละครับที่ต้องหาคนมาแทนที่ แล้วคุณล่ะคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้ทั้งซูบิเมนดี้และอาเรียนราบิโอน ถ้าหากได้มาแล้วควรที่จะปล่อยเอนโดไปดีหรือไม่ ข่าวนี้มาจากสื่อทางด้านต่างประเทศนะฮะท่านผู้ชมก็มาลุ้นกันนะครับก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าเชื่อถือน้อยนะฮะเพราะว่าถ้าหากปิดดีลมาตินซูบิเมนดี้ได้ก็คงไม่ซื้อใครมาเพิ่มนะฮะเพราะกองกลางก็เยอะอยู่แล้วนะครับแต่มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะปล่อยเอนโดนะฮะ เราไปต่อกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะคนดังบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเล็งคว้าตัว จอร์จี้มามาร์ดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูฟอร์มเทพจากศึกยูโร 2024 มาร่วมทีม โดยมีข่าวว่าหงส์แดงอยากจะได้ตัวมามาร์ดาชิวิลี่ในวัย 23 ปีจากเอ็กคังคาบาเลนเซีย แล้วปล่อยยืมตัวกลับไปเล่นที่เดิมก่อนโรมาโน่บอกว่ามามาร์ดาชิวิลี่ก็สนใจอยากย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยนะครับแม้จะต้องรอโอกาสเป็นมือหนึ่งแทนอลิสันเบเกอร์ในอนาคตก็ตาม ถ้าหากลิเวอร์พูลปิดดีลนี้ได้สำเร็จราคาอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์ตามที่โรมาโน่บอกถือว่าคุ้มมากๆนะฮะเพราะมามาร์ดาชิวิลี่ถือเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งและมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกตอนนี้ เขาเซฟและโชว์ฟอร์มเซฟกระจายให้กับทีมชาติจอร์เจียในศึกยูโร 2024 อีกด้วยแถมอายุแค่ 23 ปีถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูล แต่ถ้าดึงตัวมามาร์คดาชิวิลี่มาได้จริงก็อาจทำให้เควินเกลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมจะต้องย้ายออกเพราะเขาก็ไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครอีกแล้วและไม่อยากนั่งเป็นตัวสำรองนานๆอีกต่อไป บทสรุปนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าตัวมามาร์คดาชิวิลี่มาเสริมทัพจริงแต่ก็ต้องแลกกับการเสียเคลเฮอร์ออกไปซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วหงส์แดงจะตัดสินใจยังไงดี ข่าวเด็ดวันนี้ลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลคู่ไม่ใช่ซื้อตัวนะฮะหมายถึงขายออกลิเวอร์พูลเตรียมรับทรัพย์กว่า 27.5 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะ 2 คนฟาบิโอ คาร์วาโยกองกลางตัวรุกที่ทำผลงานได้ดีช่วงปรีซีซั่นหลังกลับมาจากการเล่นแบบยืมตัวกับฮัลล์ซิตี้ที่เขาทำประตูในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะอาร์เซนอลและแมนยูโดยเล่นปีกซ้าย ภายในทีมของอาร์เนอ สล็อตแต่คาร์วาโยในวัย 21 ปียังต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับลุยดิอาร์ต โคดิกาโปและดิโก้โจตาขณะที่ตัวของเขาเองนะฮะก็มองว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือนักเตะหมายเลข 10 ซึ่งส่งผลให้คาร์วาโยเตรียมที่จะออกจากลิเวอร์พูลหลังจากอยู่มาเพียงแค่ 2 ปีเบรนท์ฟอร์ดนะครับพร้อมจ่ายค่าตัว 27.5 ล้านปอนด์แล้วรวมส่วนเสริมต่างๆขณะที่ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งจากการขายต่อถึง 17.5% นักข่าวชาวอิตาลีอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานมาว่าคาร์วาโยจะเข้ารับการตรวจร่างกายส่วนแรกในวันนี้และส่วนที่ 2 ในวันจันทร์โดยโรมาโนเขียนบน X หรือว่า Twitter เดิม เบรนท์ฟอร์ดได้จองการตรวจร่างกายส่วนแรกในวันอาทิตย์และส่วนที่ 2 ของวันจันทร์สำหรับฟาบิโอ คาร์วาโยค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ add-on ส่วนเสริม 7.5 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลได้ส่วนแบ่งจากการขายต่อคาร์วาโยที่ 17.5% ตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ ขณะเดียวกันครับโรมาโนยังบอกว่าเคทกอร์ดอนเตรียมที่จะไปร่วมทีมสวอนซีซิตี้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพแบบยืมตัวโดยปีกคนนี้พลาดการลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนื่องจากอาการบาดเจ็บและยังมีปัญหาในฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยดังนั้นเขาจึงตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอ กอร์ดอนในวัย 19 ปีเคยเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลในศึกเอฟเอคัพเมื่อเขาทำประตูได้ในเกมรอบที่ 3 ที่ชนะชูเบอรี่ทาวน์ในเดือนมกราคมปี 2022 และเขาเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลจากดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยค่าตัวสูงถึง 3 ล้านปอนด์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะฮะ สล็อตสุดตื่นเต้นกับการคุมทีมหงส์แดงเล่นในแอนฟิลด์ครั้งแรกในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับอาร์เนอ สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลสุดตื่นเต้นที่จะได้มีโอกาสคุมทีมหงส์แดงลงเล่นในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกต่อหน้าแฟนบอล The Kop ในเกมปรีซีซั่นกับเซบีย่าในค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลที่กลับมาจากทัวร์อเมริกาจะลงเตะอุ่นเครื่องกับเซบีย่าที่แอนฟิลด์ซึ่งจะเป็นเกมนัดสุดท้ายก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นเกมนี้ถือเป็นเกมแรกของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ที่จะได้คุมลิเวอร์พูลลงเล่นต่อหน้าเหล่า The Kop ในถิ่นแอนฟิลด์ด้วย ผมว่าทุกคนได้พักผ่อนในช่วงซัมเมอร์อย่างเต็มที่แต่ผมก็รู้ว่าพวกคุณคงจะตื่นเต้นเหมือนกันกับผม กับการกลับมาลงสนามอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าสล็อตอัปเดตในหนังสือโปรแกรมเกมนี้ที่พบกับเซบีย่ารวมถึงเกมที่เราจะเล่นกับลาสพามัสในเกมอุ่นเครื่องในวันเดียวกันแบบปิดไม่มีผู้ชมในศูนย์ฝึกซ้อมหวังว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมที่เหมาะสมสำหรับเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกของเรากับอิปสวิชทาวน์ในวันเสาร์หน้าอย่างที่คุณทราบผมเคยโชคดีได้สัมผัสบรรยากาศที่แอนฟิลด์มาแล้วในฐานะผู้ชมมาก่อนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสในฐานะเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลและผมตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นและได้ยินเสียงของพวกคุณทุกคนผมรู้ว่าคุณจะให้การสนับสนุนนักเตะของผมทีมงานของผมและตัวของผมอย่างเต็มที่ต่อจากนี้ ปิดท้ายกันที่แฮร์รี่เคนอย่างหล่อปัดชูถ้วยต่อหน้าแฟนไก่ แฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกปฏิเสธที่จะชูถ้วยแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลสเปอร์สโมสรเก่าหลังจากที่ทีมคว้าชัยชนะในเกมวิซิสมอเตอร์คัพ กัปตันทีมชาติอังกฤษไม่เคยได้แชมป์ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ค้าแข่งกับเกยเรือทองท็อตแนมสเปอร์และปีแรกกับการย้ายไปเล่นที่เยอรมนีกับเสือใต้ก็จบลงด้วยมือเปล่าแม้ว่าจะยิงประตูมากมายก็ตามในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไบเยิร์นมิวนิกไปเจอกับทีมเก่าที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมในเกมวิเซสมอเตอร์คัพและเสือใต้เอาชนะไป3-2 พร้อมกับคว้าแชมป์ไปครอบครองอย่างไรก็ตามทางด้านแฮร์รี่เคนปฏิเสธที่จะชูถ้วยแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลสเปอร์สโมสรเก่าของเขา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนั่นเอง แฮร์รี่เคนโพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter เดิมว่าสุดยอดมากที่ได้กลับมาที่แห่งนี้ซึ่งพิเศษสำหรับผมเสมอขอบคุณทุกคนสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นดีใจที่ลงสนามและเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ ก็เรียกได้ว่ายังไม่เคยได้แชมป์เลยนะฮะสุดๆจริงๆฝีเท้าในระดับโลกแต่ยังไม่เคยสัมผัสแชมป์นะฮะสำหรับแฮร์รี่เคน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 สิงหาคมนะฮะแฟนๆห้ามลืมเลยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยหลังเกมนะครับอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับพบกับเซบีย่ากับลาสพามัสนะครับเดี๋ยวเจอกันหลังเกมพูดคุยหลังเกมกับแอดมินนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ